เปิดภาพล่าสุดน้องแอบิเกลโตขึ้นเยอะหน้าเริ่มเปลี่ยนไปทางฝรั่งเหมือนแม่ชมพู่มาก นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสาวน้อยคนนี้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับน้องเกลลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยาที่ในตอนนี้ยิ่งโตยิ่งฉายแววความน่ารักตามรอยพี่ชายทั้งสองคนอย่างสายฟ้าและพายุจนในตอนนี้สามพี่น้องแห่งบ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์ก็กลายเป็นขวัญใจของบรรดาแฟนคลับไปทั่วแล้วล่าสุดทางอินสตาแกรมของปอมวินิตช่างแต่งหน้าระดับประเทศได้มีการเผยโมเมนต์สุดน่ารักของน้องแอบิเกลที่นับวันก็ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆโมเมนต์ล่าสุดจะเห็นได้เลยว่าน้องเกลนั้นหน้าเริ่มเปลี่ยนแล้วออกทางสายฝอตามรอยคุณแม่ชมพู่มาเลยรูปนี้มีแต่คนทักว่าเหมือนพี่สายฟ้ามากและด้วยความทะเล้นของน้องเกลนั้นตกหัวใจของแฟนคลับไปเต็มๆแน่นอนเลยค่ะว่าอนาคตจะต้องสวยเหมือนแม่ชมอย่างแน่นอน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ